ความเป็นตัวตนนั้นไม่ใช่อะไร นอกจากเป็นภาพลวง อันเกิดจากการประชุมกันของขันธ์ห้า และภาพลวงนี้ก็ไม่มีอะไรที่จะเกี่ยวข้องกับความจริงแท้ การยึดมั่นว่ามีสิ่งสำหรับเรา ที่จะยึดหมาย หรือมุ่งไปสู่ ย่อมเป็นธรรมที่ไม่บริสุทธิ์อย่างหนึ่ง ชีชิง การยึดมั่นว่ามีสิ่งสำหรับเราที่จะยึดหมาย หรือมีสิ่งที่เราจะมุ่งไปสู่ หรือมีสิ่งที่เราจะได้ แม้แต่ความว่าง แม้แต่นิพพาน แม้แต่ความหลุดพ้น แม้แต่การเป็นอริยบุคคล หากมีสิ่งใดเป็นเป้าหมาย ล้วนเป็นธรรมที่ไม่บริสุทธิ์ ฉะนั้นจงปฏิบัติธรรมด้วยการมีสติชอบเท่านั้นพอไม่ต้องคาดหวังว่าจะได้ จะมี จะเป็นอะไร ผลจากการมีสติชอบ มันมีธรรมชาติเป็นอย่างไรก็ช่างหัวมัน นี่คือสัมมาทิฏฐิระดับแรกเริ่ม ที่นักปฏิบัติควรมี ฝึกสติชอบ ต้องไม่มีเป้าหมาย เพื่อจะได้ จะเป็น จะมี หรือเพื่อบรรลุอะไร เพราะเมื่อใดมีเป้าหมายเมื่อนั้นไม่ใช่สติชอบ เมื่อนั้นเป็นธรรมะไม่บริสุทธิ์ เราต้องมีสติชอบเพื่อระวังตนเองไม่ให้เป็นทุกข์ เหมือนขับรถ มีสติระวังเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ ขับรถจำเป็นต้องมีสติฉันใด ขับเคลื่อนชีวิต ย่อมต้องมีสติชอบฉันนั้น